กุ้งสดตัวใหญ่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่งค่ะ มื้อนี้นะคะ อร่อยลั่นทุ่งจะพาพี่น้องมากินตำกุ้งสดค่ะพี่น้อง เครื่องเคียงนะคะ มีขนมจีนค่ะ ขนมเส้นบ้านเฮานะคะ แล้วก็แครอทค่ะ แครอทสดๆ ผักกาดค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็พริกหวาน พริกหวานแต่รอบพุ้นนะคะ เหี่ยวถิ่มเบิดเหลือหน่วยเดียวค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ น้ำลายแตกพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ เบิ่งกุ้ง กุ้ง กุ้ง กุ้งสดนะคะ แซ่บพี่น้อง ตำแล้วใหม่ๆอ่ะ เขาหอมๆพี่น้อง ผักมันเลย กุ้งสด ครึ่งกิโลค่ะ ตัวใหญ่สุดเลยนะ ยังบ่ค่อยมีเวลาค่ะ พี่น้อง ช่วงนี้ บางคนก็เลยว่า เอ้า อยู่ดีๆ อร่อยลั่นทุ่งคือหายไปเนาะ บางคนนะคะ ที่ว่า มันบ่ว่างค่ะพี่น้อง จันทร์ฮอดศุกร์เป็นเวลาเลย มีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ ขาดบ่ได้พี่น้อง กินตำบักหุ่งต้องกินผักค่ะ กุ้งสดตัวใหญ่ๆค่ะ มาแซ่บๆกันค่ะพี่น้อง เสียงดังรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะ เขาเจ้าเว้ากัน กรอบดีค่ะ แค่รสสดหวานๆค่ะ แล้วมันตำกันมันจะแซ่บบ่ ขนมจีนพี่น้อง โอ้ย เชิญแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย รสชาตินี่บ่ต้องบอกเลยค่ะ จัดจ้านในย่านนี้ค่ะ กุ้งมันตัวใหญ่มาก ครึ่งกิโลได้ 10 กว่าตัวหนึ่งเลยค่ะ ตัวใหญ่สุดเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มีฮอดบักกอกสุกพี่น้อง นี่หน้านี้มีบักกอกเลย แต่ว่ามันบ่แม่นบักกอกอันหมู่ที่เป็นอัน มันเขียวๆเลยค่ะ เป็นหน่วยเหลืองๆสั้นๆไหมคะ เดี๋ยวในเบิ่งค่ะ ออกสดๆเลย แล้วเราเหนื่อยเบิ่ง ลองชิมเปลือกบักกอกนะพี่น้อง ส้มดีบ่ ส้มแซ่บ เอ้า บักกอก แจ็คมันกอกงามนี่เนาะค่ะพี่น้อง ปกติมันเป็นหน้าใดหึ มันหน้านี่อยู่บ่คะ กะ เอาแต่มีใส่พี่น้อง มันแซ่บแต่ตำบักหุ่งใส่บักกอก ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง บ่ได้กินโดนพี่น้อง หอยหิว อดอยากปากแห้งคัก บ่ได้เฮ็ดคลิปจ่อยลงค่ะ ต้องเฮ็ดคลิปซุมื้อซุมื้ออ้วนคัก อ้วนเพื่อนมากค่ะ มาค่ะพี่น้อง คั่นรายการแป๊บนึงว่าหั่น เผ็ดสะใจค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอดเลยค่ะ มาแซ่บกันเด้อค่ะพี่น้อง กุ้งตัวสุดท้ายค่ะพี่น้อง ตัวไหนคะตัว หมดแล้วค่ะ กุ้งหมดแล้ว เหลือแต่ตอนบักพริกกับเครื่องมันค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็สิเอาส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ